ครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
เฮ้ยเฮียเฉิน
ครับครับคุณตำรวจ
โอ้โหยัง
เอายังเหรอ ขอโทษ
เฮ้ยครบ30 นาทีแล้วครับ
โอ้
มันครบแล้วครบแล้ว
ผมบานเจลคุณตำรวจแม่
ก็ติดสถานตาม30
คุณลุงวันนี้จะดุหนูไหม
ใช่ผมยอมรับคุณตำรวจยอมรับแล้วลดให้อ่ะ
ผมจะตามคุณไปทุกที่ผมพูดแค่นี้
เขาโดน10
ลุงเป็นไรทำไมถึงต้องตาม
ลุงเขาโดน 10
คุณลุงมันผีเข้าไอ้คุณลุงมันผีเข้าไงคุณถามดิ
ตูดคุณสวย
เอ้ย เอ้า เด้งไป
อัน
อ่า
ทางนั้นอีกแล้ว
นี้นะเดี๋ยวนี้ตั้งแต่มีหนุ่มๆแล้วก็แบบประมาณว่าเข้าประเทศบ่อยนะเราอะ
เด้งเด้งไปอีกทีหนึง
อะไร ฮ่า โมเม โมเม
ไหนมาเพิ่มพลังให้ลุงสี
ง่า
เนี่ย ถ้าสมมุติว่าแบบตกลงเป็นแฟนกันแล้วจะทำแบบนี้ไม่น่า
กับใคร
เอาเป็นแฟนกับตัวทีไง ทีโน่
ยังไม่ได้ ยังไม่ได้เป็นแฟนเพื่อนกันอยู่เลย ทำไม
เป็นเพื่อนแต่มีกอดอก มีขึมมีกอดอก
หนูก็กอดอกใส่คุณลุงได้
น้ำเสียงล่ะวันนั้นจะไปเมื่อวานจะไปชวนเล่นตู้เกมซะหน่อยแม่น้ำเสียง
ก็หนูบอกว่า เออ
ส่งข้อความไปแล้วนะ ไม่อ่าน สวัสดีครับ ตั้งนานแล้วนะโอ้โหรู้เลยอ่ะเออไม่ชวนก็ได้วะออกแม่ง
อะไร ไม่หนูก็ตอบลุงแล้วไงว่าหนูไม่ได้เล่นอมองแต่ถ้า ROV หนูก็เล่นได้อยู่ไง
ตอบลุงเหรอ
ใช่หนูตอบในวอลด้วย
แต่น้ำเสียงไม่ใช่แบบนี้นะ
แบบนี้นะ
บอกลุงใช่ไหมว่าเอ้ย
ว่า
หนูจะบินแต่ไม่บอกลุงว่าหนูจะว14ทั้งที่ลุงเป็นลุงหนูแต่ลุงไปบอกคนอื่น
หนูบอกวอ 14 ในวอหนูบอกวอ14 ในวอ
ว่า บอกไปแล้วนะ
บอกไปแล้วนะ บอกไปแล้วนะ
นี่เหรอเพื่อนเพื่อนหึงได้เหรอ
เพื่อนกันก็หึงห่วงกันได้
อะไรนั่นรูปทวิตถ่ายรูปอะไรนะ
<laughs> ก็รูปดูดาวไงคะไปสองคนไงคะก็เลยถ่ายรูปกันสองคนไงคะ
ไม่คือปฏิปต่อนะลุงใช้จิตวิทยาของการเป็นตำรวจนะ
<laughs>
ลุงบอกแล้วหนูงอนที่รูปทวิตอะที่มันมีรูปทวิตถ่ายที่แลนเขียวอะผู้หญิงเต้นอยู่อะแค่นั้นแหละหนูงอนเขาจบแค่นั้นแหละ
ไม่ใช่ไม่ใช่เขาตอบช้า
โกหก
เขาตอบช้า
โกหกขอให้ตกรถสลบ
เขาตอบช้า ก็เขาตอบช้า
ไม่ประเด็นก็คือหนูหึงหวงเขาที่เขาอยู่กับผู้หญิงที่แลนเขียวแล้วเลยไม่ตอบข้อความหนูหนูเลยหึงหวงงอนเขา
ก็เขาตอบช้า ไม่ใช่ <laughs>
ปากแข็งเหรอ
โอ๊ย ปากหนูเนี่ย
ปากแข็งปากแข็ง
<laughs> ไม่ใช่
เล่นตัวบ้างอย่าไปอ่อนหมด
เฮ้ย โอ้
เดี๋ยววันหนึ่งมาหนูจะไม่มีค่า
ย เศร้า หาเพลงฟัง เฮ้ย
ผู้หญิงมีดีที่มีค่า
ค่ารถค่าบ้านค่าน้ำค่าไฟ <laughs> ไปไหน
สอนแล้วก็เก่งเหรอสอน
โอ๊ย ไม่อะ อะไรครับเนี่ย คือแบบว่า เอิ่มเอิ่มคือแบบว่า <laughs> ไปไหน
ตกลงยังไงความรู้สึกการเป็นตำรวจเป็นไงบ้างดีไหม
ฮะ
ว่าคิดว่าดีไหม
จากที่หนูทดลองมาเนี่ยฮะ3 เดือน
โหลครับ
ว่า
ตำรวจ
ครับ
ไงครับ
ครับ
ครับ
ผมเป็นผู้เล่นใหม่ครับเขาบอกให้มาขออะไรไม่รู้ที่สอนอะ
อืม
ขออะไรเอ่ย
ขอได้หรือ
ชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อบางบอลครับดูบัตรในตัวได้ครับผมมีบัตร New Player บัตรสีแดงอะครับ
<laughs> มาแล้ว
บัตรเขียนว่า New Player ครับ
อันนี้เพิ่งเข้ามาเมื่อไหร่อ่ะ
มาแล้ว
เข้ามาวันนี้นะครับเพิ่งสร้างตัวเลยครับ
ตอนนี้บัตร New Player มันมีได้แค่เปิดกาชานะรูปแบบกาชาหมดยังแต่ถ้าของจาก ที่ทางประเทศให้ไม่มีนะ
ผมประเทศให้ครับ whitelist Streamer ครับ
อ๋อไม่มีครับไม่มีครับ
มันมีนะพี่ลองเช็คในตัวผม
มันมีให้บัตร New Player
ไม่เกี่ยวว่าบัตร New Player หมายถึงว่าไม่มีอะไรให้ครับเงินโทรศัพท์ไม่มีอะไรเลย
ใช่ ใช่ครับมันไม่มีอะไรให้ครับ
ใช่ครับ
นาย
โอ้โห
เพราะว่าต้อง
นาย มานี่มา
เข้ามาเป็น
เดี๋ยวเราซื้อให้
เวลา
เอาได้ครับพี่ได้ครับ
นี่สาวเปย์สาวเปย์
มา
ครับ
จริงๆแล้วถ้าเข้ามามันจะไม่มี
อันนี้ใครอ่ะ
ไม่มีสวัสดิการให้
มาเฟียเหรอ
อ๋อเป็นมาเฟียรุ่นใหญ่ครับ
ใจเย็น
ไว้เจอกันนะครับคุณตำรวจ
ครับ
ครับ นี่ไง ลูกเพจใครไปกลับช่อง
คิดดูดีๆนะจ๊ะ
<laughs> ฮะ ลุงว่าเขาเป็นคน
เผื่อใจไว้ก่อน
เออถ้าสมมติว่าหนูคบกับเขาใช่ไหม
อือหือ กอดอกท่าไหนโคสอาร์ม
ต่อให้ต่อให้หนูเสียใจหนูก็เสียใจด้วยตัวหนูเอง
ใช่
<laughs> คมกิบ <laughs>
ต่อให้วันหนึ่งหนูไม่มีใครหนูก็ยังมีลุงอยู่
เอวาวัดสี่ค่ะ
ถูก ถูกใช่ไหม
ใช่
<laughs> นี่
ไงดูกล้ามดูกล้ามมาโถธรรมดาที่ไหน ดู โทษทีเล่นกล้ามมา
อ๋อกลับไปได้มาไม่ได้ stream ไม่ใช่หมายถึงของบังอ่ะของบังอ่ะ
ทำไมตัวมันโยกอะเอาแบบตัวไม่โยกอะท่าไหนอะ
ห้าไง
อ๋อห้า
พัดอาร์มห้า คือแบบว่า งั้นนั่นแหละลุง
มาดลุงแม่งโคตรเข้มเลยวะ
แล้วถ้าสมมติว่า ยังไงดีนะ ถ้าหนูอยู่ข้างนอกลุงก็จะไม่ห่วงหนูแล้วใช่ไหมแต่หนูต้องดูแลตัวเอง
ก็อยู่ดูมันก็ดูอยู่ห่างๆแหละลุงจะไปช่วยเหลือหนูแบบ ทุกเรื่องไม่ได้เข้าใจไหม
อ่าฮะ
มันก็จะแบบก็ดูอยู่ห่างๆแหละมีอะไรก็มาคุยอะไรได้ แต่ถ้าจะให้แบบช่วยเหลือเลยอะมันก็ไม่ได้เข้าใจครับเปล่า
ช่องนู้น ช่องนู้นแข่งกันลบ ช่องนี้ไม่มีคนลบให้อะดิ
ปกติครับ
ใครๆก็มองว่าเขาเจ้าชู้
ป.4 ครับ
เอ้ย70ขายเออ70 ขายแล้วนะ
<laughs> เมื่อกี้ใช่เมื่อกี้มีคนถามถึงบางบอลไงกลับช่องไปเลยนะ
ไอ้ว่าเบิก ไปทำงานแล้วเด้อ
บีนเก็บรถบีนเก็บรถเอารถออกไป
เออ <laughs> เออ
ก็ไปกับบีนก่อนนะช่วงนี้บีนแคส
เมื่อกี้หนูบอกแล้วว่าจะต้องมีคนมาถาม <laughs> พอเจอปุ๊บอะเอาแล้ว ดีอะบางวันจำหนูไม่ได้อะ
บีน
นี่เป็นน้องส้มๆน้องไอ้หยิกเนี่ย
บีนขับไปไหนอะคันไหนวะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ หยุด หยุดชีวิตหยุดงานทำนี้แม้ว่า ฮะ ค่ะ
คาร์ดิลเลอร์ครับ
จกปูนได้แล้วอะ
คาร์ดิลเลอร์
25คาร์ดิเลอร์
เนี่ยยังไม่ทันขาดงานไม่ทำดูแต่โทรศัพท์หาข้อความ
<laughs>
ใช่ไหม
เช็คโซเชียล
คอนวอสี่ค่ะ
สนใจเอายูนิคอร์นเป็นป้าหนูหรือเปล่า
ดูวอสี่
ได้ลุงสนับสนุน ลุงว่ายังไงหนูว่าอย่างนั้นลุงอยากมีความรักเดี๋ยวหนูจะช่วย support ถ้าลุงเสียน้ำตาหนูจะเอาทิชชู่มาซับให้
มันคือรถอะไรพี่บีเอ็มหรอ คาร์ดิเลอร์ รถอะไรวะ
หลุงซาบซึ้ง
กำลังลงไปทางอยู่
<laughs>
แล้ว
หลานจะไม่อยู่แล้วสินะ
อะไรตัวอย่าง แดงแดง
หนู
อยู่คนเดียวได้บ้างแล้ว เพลงนี้จะขึ้นกับหลานไหมนะ
ฟังเพลงเดิมได้นิดหน่อย
ซ้ายลงทีเว ตรงยาว
เปิดรูปดูได้เล็กน้อย
เหินใหญ่ครับ
คอย
แตกตึกแดง
ทุกวัน คงไม่ได้เปิดเพลงนี้ฟังนะ
เป็นไปเหิน
เมื่อคืนนอนมีฝันร้าย
เดี๋ยวเหินตามให้ครับ
หยุดร้องไห้ได้แล้วบางวัน
ลงท่อน้ำครับเฮ้ยลง
คงไม่อกหักเร็วๆ
สวยโยชิ
หยอก
ถ้าหนูอกหักนะหนูไม่มีทางเสียใจหลายวันหรอกแค่วันเดียวให้เวลาหนูแค่วันเดียวเท่านั้นพอ
เฮ้ย
หนู
แข็งแกร่งขนาดนั้นเลยอ่ะ
หนูแน่นอนหนูคิดว่าถ้าสมมติว่าหนูอกหักขึ้นมา
ไปทางไหนแล้ว
ไป
แบบว่า
ล่างอ่ะ
เราจะต้องเสียใจหลายวันทำไมอ่ะ มันเสียเวลาหนูแบบว่า เดินหน้าดีกว่า นี่ ลงเสียง นี้ต้อง
โทษทีบันทึกเทปไปละ
ไปแล้วอ่ะ
อะไรนะ
โทษทีบันทึกเทปไปละ
อาจจะแบบว่าให้เวลาหนูสักหน่อยนึงแต่ว่าหนูฟื้นตัวเร็วมาก
เย่ลู แป๊บนึงนะ เขาเปิดอะไรในหัวแบบ
ฟูเรียแดงจับได้ไหม
เขาก็เจ็ดก่อสร้างนะ
ไม่ใช่ว่า
เฮ้ยไม่ได้
ปล้นมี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 ปล้น
ไม่พี่
มีอะไรก็ส่งข้อความหาลุงได้นะจ๊ะไม่ใช่ว่าส่งข้อความไปหาหนุ่มๆอย่างเดียวนะจ๊ะ
เพื่อนกันเราคิดถึงกันไง
โทรศัพท์บ่อยๆแต่เอ๊ะข้อความลุงไม่ค่อยได้เด้งเลยวะ
โอเค
เอ็ดสักครู่ครับรอบี
รักลุงค่ะ
เอาบีไหนอ่ะ
ค่ะ
แหมประชดประชันเก่งจัง
ลุงไม่น่ารักเหรอคะ
รอยยิ้มที่ใครๆก็คุ้นเคย เหมือนฉันไม่เคยเจ็บปวดเลยใช่ไหม
ไหนเคสเหรอ
มองให้ลึกลงไปที่หัวใจ
ไล่ไปก่อนก็ได้เดี๋ยวไป
ฉันซ่อนความจริง ที่มีตลอดมา ได้ไหมได้ไหม
ได้ได้
ไต่ลง ไต่ลงอ่ะหน้าบ้านแก๊ง
ลองให้สาวลองให้สาว
อยู่ความอยู่
สาวไหนอะ
ยูนิคอร์นยูนิคอร์น
อยู่ความ
ยิ้มให้คนถึงโล
หน้าบ้านแก๊ง
ก ร้องไห้กับตัวเอง ข้างนอกดูเหมือนเก่งปลอบฉันข้างใน
ออกไป ร้อยแต่หลังตึกปูน
ใครยิงลุง
ตรงยาว
ตึกปูนเล่นหลังตึกปูนวอลหนึ่งให้แล้ว
จริงๆอ่ะลุงก็
หลังตึกปูนตรงยาวๆ
จะบอกไปว่าเป็น
เลี้ยวร้อยแตก
ตรงรอยแตก
ห่วงไหมก็เป็นห่วงอ่ะแหละ
ตึกปูน
ตึกปูน
อือฮึ
แตกซ้ายแตกขวา
แต่ก็อย่างที่บอกแหละครับว่าหนูว่าโตแล้ว
รอยแตกตึกปูนนะไม่ใช่รอยแตกแดง
ตรงยาวเลยเลี้ยวขวา
จริงๆว่าลุงจะไปห้ามอะไรมันไม่ใช่
แตกเตอร์อยู่
ยาว
เรื่องของลุงหรอก
ยาว
ไปเลย
ใช่ไหม
อือฮึ
ขับตามอยู่ไม่ต้อง report
ใช
แต่ว่า
่เรา
แต่ว่าลุงก็ต้องตักเตือนหนู
ใช่ครับอะไรที่มันไม่ดีก็ตักเตือนก็สังเกตหรอไม่เห็นหรออะไรที่มันมากเกินไปก็จะแบบเฮ้ยเฮ้ย
ตายตายตาย
อยู่คนละเลนว่ะ
มันได้อยู่วะ
เข้าใจ
ทั้งนี้ทั้งนั้นการตักเตือนของลุงก็คือการแค่เตือน
ตามได้เขาย้อนเลย
แต่อยู่ที่ว่าหนูจะทำไม่ทำก็
ย้อน
นู่นนะดิ
แล้วแต่หนู
เดี๋ยวมองอยู่ไม่ได้เข้าอุโมงค์นะตรงออกไปข้างหน้า
แค่นั้นเอง
ตอนแรกลุ
ตร งไปมอดไอ้มุดตึกขาวอะ
งเชียร์อีกคนนึงใช่ไหม
ใช่ครับเพราะว่าลุงคิดว่าเขาเนี่ยไม่ค่อยน่ามองไง พูดตรงๆเลยนะ
ลุงรู้ได้ยังไงอ่ะ
ทุกคนในประเทศนะลุงมองหมดอะ
ไหนวะ
ที่แบบ
อ่ะ
หาย
ที่เอาจริงๆอะลุงเงียบๆแต่ลุงก็มองนิสัยคนทุกคนแหละ
อือฮึ
เอาวะ
เอาง่ายๆก็คือถ้าจะถามล่ะว่าทำไม
ไปกันต่อนะ
ได้คุณลุงได้
ลุงถึงรู้ได้ยังไงถูกไหม
ใช่
ตลอดเวลา
ไปเปลี่ยนรถแป๊บเดี๋ยวมาช่วย
ระยะเวลามา ลุงแทบ จะไม่เห็นเขาแบบไปกับใครกับสาวที่ไหนเลยยกเว้นคนในแก๊งเขาเอง
อ๋อ
สีดำ
ไม่ว่าจะทำงานดำทำงานขาวหรือที่เจอที่ไหนก็แล้วแต่
แต่ ต่อ แต่หนูเชื่อว่าถ้าสมมติว่าต่อให้เขาเป็นคนเจ้าชู้หรือว่าจะแบบว่าไม่มีใคร หนูสอบบอกว่ายังไงดีอ่ะ <laughs>
ยูไปเป้ายู
หนู
ไม่เป็นไรหรอกเขาอาจจะเป็นอดีตของเขาก็ได้ถูกไหม
ไปไปไปเราด้วยเอ้า รถนั่งได้สองคนแล้วน้อง
เออ
ทุกคนอ่ะ
ไปไหม
หนูมั่นใจ
ทุกคนอ่ะ
ได้
หนูมั่นใจว่า
ไปได้เหรอ
ถ้าสมมติว่ามีเคสที่แบบ เออมีสองมีสามก็คงไม่มีหนูยืนอยู่ตรงนั้นอ่ะ
อ๋อ
ไปโรงพยาบาลเก่ายาว
ใช่ค่ะ
ยิ้มให้คนทั้งโลก
<laughs>
ร้องไห้กับตัวเองแบบนี้ก็ไม่เอารู้ป่ะ
หนู
ข้างนอกดูเหมือนเก่งโปรดเห็นข้างใน
โอ้โห <laughs>
มีอะไรก็ทักมา จะทำอะไรอ่ะตอนนี้เราเป็นตำรวจอยู่อ่ะจะออกไปไหนจะยังไงอ่ะก็ระวอทำให้มันถูกระเบียบรู้เปล่า
น้ำครับ
อือฮึ
ใช่ไหมแล้วก็แปลแต่หรือว่าเราเป็นตำรวจถ้ามีอันตรายใดๆอ่ะเราก็แจ้งมาในวอได้ตลอด
ฮะ
เข้าใจไหมครับ เชื่อว่าตัวทีก็ไม่ทำหรอกแต่อาจจะเห็นคนอื่น
เรียกชื่อได้แล้วตอนนี้เรียกชื่อได้แล้ว
เชื่อว่าโทนี่ก็ไม่ทำหรอก
อ่าฮะ
แต่ก็ไม่แน่ว่าจะมีเพื่อนเขาหรือเปล่าเข้าใจไหม
<laughs> อ่าฮะ
แต่ถ้ามันเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดจริงๆก็แจ้งมาในวอพยายามอย่าออกวอ ตีเสียงวอได้แต่อย่าออกวอ
หนูก็ไม่ได้ไปไหน
ไม่หมายถึงไงถ้าหนูจะไปอ่ะ เข้าใจไหมหรือว่าบางทีหนูลาพักร้อนไปอ่ะถ้าสมมุติว่าหนูอยากเป็นตำรวจอยู่หนูลาพักร้อนออกไป3 วันแล้วถ้าเกิดเหตุการณ์จริงก็ส่งข้อความมาหาลุงแค่นั้นเอง
ว 11 ไปบาร์
อือฮึ
พิมพ์ไม่ต้องพิมพ์คำว่าช่วยด้วยอาจจะนานไปพิมพ์คำว่า SOS ก็ได้
<laughs>
ไม่ว่าลุงหนูจะหนู
SOS
ลงว4ครับ
เหนือ
ลงใต้
อยู่ใต้ อยู่ออกอยู่ตก ลุงก็ไม่ไปหาหนูหรอกปล่อยให้หนูเออ
วาร์ปอ่ะเอ้า
<laughs> หนูไม่ต้องเออก็ได้นะ ปกติก็เอออยู่แล้ว
เอ้ย
<laughs>
ไปกันเลยดิ
บุญส่งไหมอ่ะ
นี่แตก
ไป
ยัง
หมดยัง
บุญส่งแม่เผา
บุญส่งก็ได้นะบุญส่งมันก็ดีแต่มันหื่นๆหน่อยนึงแต่มันก็ดี
ตลกดี
หนูว่า
<laughs>
หนูว่าหนูว่าลุงร้องเพลงผ่านปะ
ฮะ ผ่านผ่าน
เชื่อป่ะไม่มีเคยมีใครได้ยินลุงร้องเพลงเลยนะ
ไอ้เหรองั้นเอาอีกรอบได้ปะ
มีหนูคนเดียวเองนะ
จริงเหรอ
ใช่
โห
ไม่เคยมีใครรู้ว่าลุงร้องเพลง ก่อน หนูรู้จัก รายการเดอะสตาร์ไหม
เดอะสตาร์อ่ะฮะ ลุงนั่งดู
ลุงเจอนั่นเป็น BMW
ลุงไปสิ
ใช่เหรอจริงปะเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
แชร์
ล่วงบ่อยจังเลยอ่ะ
ลุงเข้าไปยื่นใบสมัครด้วยความมั่นใจ
แล้วไงต่อ
เข้าไปออดิชั่น
อ่ะฮะ
ร้องเพลงจบ
แล้วไงต่อ
commentator ถึงกับ
ถึงกับบอกว่า
กลับไปเถอะครับอย่ามาเลย
<laughs> เกินทำไมไม่เอาแบบว่า
ไม่เขาบอกว่าลุงเสียงไม่เป็นธรรมชาติ
อ่ะฮะ
เขาบอกลุงเสียงไม่เป็นธรรมชาติ
เออไม่ไหวเลย เก็บไว้ร้องให้สาวฟังดีกว่า
ไม่มีลุงจะไม่มีสาวจะไม่ลาพักร้อนลุงจะไม่มีสาวไม่มีใครมาทำลายหัวใจลุงได้
หนูว่าเร็วๆเนี้ยหนูน่าจะ แบบว่าไม่ได้อยู่ในสอนอแล้วอะนะ
ติดอย่าบอกนะว่าหนูติด ผู้ชายจน จะออกจากตำรวจ
มันไม่จริงๆแล้วอ่ะหนูไม่ได้แบบว่า
แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะ
โอเค <laughs> ไม่จริงเหรอ
ทำงานสู้ๆนะ
ฮะ
ทำงานสู้ๆนะจ๊ะ
ฮะ ไหนบอกไม่ดีเหรอ
พอดีเคลียร์ปัญหาหัวใจให้หลานอยู่
ลูกโป่งขอวอ 11เปลี่ยนเสื้อผ้าแป๊บครับ
ได้ครับได้ อยู่สอนอเนี่ยแหละ ครับ อะไรนะว่าไงนะ เฮียเฉินเขาโพสต์อะไรวะนะ
ลืมแล้วอ่ะ ลืมแล้วอ่ะ
ลุงโปรออยู่สอนอนะ
โอเคครับลุงเดี๋ยวเปลี่ยนชุดก่อนชุดมันหลุดลง
เอ้ยไปใครอ่ะ
มีหลานไงมือโปไง
เอ้ย อ๋อมือโปร
ใช่ มีแต่หลาน
จริง
อ๋อป้ายห้อยคอ
บอกแล้ว
จริงจริงแล้ว
นี่มันอยู่เบอร์ไหนอะคะป้ายห้อยคอ
บูเลตบูฟอันสุดท้ายเลย บูเลตบูฟ
<laughs>
อะไรนะ
เมื่อกี้เพิ่งบอกว่าไม่มีสาว
ดีแล้วอะไรนะ ไม่ใช่ไม่ใช่สาวไงยูนิคอร์นไง
ใครไม่เก็บคีย์บอร์ดหน้าสอนอเอ้ย
เออก็ยูนิคอร์นไงลุงบอกว่าลุงจะจีบยูนิคอร์นน่ะ
สเก็ตบอร์ดหน้าสอนอ
ใช่
ก็นั่นแหละเขาเรียกสาว
อืมเหรอ
แล้วบอกจะไม่มี
มาดูไว้ใส่ชุดดำกันหมดเลยวะ
เออนั่นน่ะสิ ก็ อืมจริงๆอ่ะแบบว่าหนูอะก็นัดกับครอบครัวไว้ว่า หนูขอเวลาอีกเดือนครึ่งตอนนั้นมันเดือนครึ่งที่แล้วอ่ะ ว่ารอให้แบบว่าหนูอยู่ในสน
อ๋อ
ครบกำหนดก่อนไม่งั้นมันจะเสียเงินใช่ปะล่ะแล้วพอครบปุ๊บหนูก็จะออกไปอยู่กับครอบครัว
อ่ะฮะ
แต่ว่า หนูก็ออกไปหนูก็รู้สึกว่าหนูคงไม่ได้ทำงานอะแต่ก็คือแบบอยู่กับครอบครัวอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะฮะ
อืมก็ประมาณนั้นแหละหนู
หนูมีพ่อไหมเนี่ย
ไม่มีพ่อที่นี่หนูไม่มี
เอาเหรอ
มีแต่ครอบครัว
ถ้าไม่อยากให้ลุงเป็นลุงก็บอกนะ
เป็นพ่อหนูเหรอ
ใช่เอาวะ
เอา <laughs> แล้วเป็นลุงแล้วก็มาเป็นป้าป๋าหนูอะนะ
เอาไหม ใช่
โอ้ป้าป๋าโหดอ่ะ
โอดิดูมาดิเดี๋ยวดูดิ
<laughs> เอ้ย
ไหนหึ
จริงจังวะเนี่ย
มีอะไรกับลูกสาวผม
นี่
หึ
<laughs> คนดูว่าไง
เป็นผู้ชายอะมองหน้าดิเฮ้ย
มาไหมเนี่ยลุงอินวันเนี้ย
<laughs> คนดูว่าไงเหมาะไหม
อยากให้ปล้นธนาคาร
ลุงอินเหมาะไหม
แป๊บหนึ่งในหัวโดนด่า
ฮะ
ในหัวด่าอยู่ แบบ
เหมาะไหม
เอ้ย เป็นไง
เหมาะไหมเหมาะไหม
ได้ไหมได้ไหม
ได้
แต่ต้องถ้าจะให้ลุงเป็นป้าป๋าหนูจริงๆหนูต้องมีอะไรต้องบอก
หนูมีอะไรต้องบอก
ใช่หนูชอบมาตอนที่แบบ ลุงเขาเรียกว่าอะไรวะลุงวุ่นวายอ่ะเข้าใจปะอย่างเมื่อกี้หนูกำลังเคลียร์คดีอาเฉินอยู่หนูก็มาหวัดดีคุณลุง
อ่าฮะอ่าฮะ อ๋อ
งั้นหนูลุงกำลังโดนแทงอยู่ลุงหนูก็เข้ามาหวัดดีคุณลุงเอ้ยหวัดดี
<laughs> เอ้าลุงโดนแทงด้วยเหรอวันนั้นอ่ะ
โดนดิ
เอ้าไม่รู้วะเนี่ย
โถ่เอ้ยหนูชอบมาแบบทักตอนแบบวุ่นๆก็เลยไม่ได้คุยอะไรกันมากเลย
โอเคดิวตามนั้น
โอเค
ป้าป๋าเดี๋ยวแมมชื่อใหม่ก่อนนะ ผมไม่มีพ่อ
ตกลงเป็นใช่ปะกระเป๋าเลขเลย
ใช่ เฮ้ย จริงวะเนี่ย 177นะ
กระเป๋าเลขเลย
ป้าป๋าอินวะ
M5 อีกแล้ว
ไปกินข้าว
เจ็ดพอมีป้าป๋าผมได้ตังค์เลยวะ
ใช่
72463 72463
ทำตัวให้มันดีล่ะ
เอ้ย
เข้าใจหรือเปล่า อามินไงไปกับอามินนะเปล่า ฮะ
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するの。
ป้าป๋าอินเหรอ <laughs> เฮ้ยไม่ใช่นี่หว่าอันนี้มันเนี่ย
もっともう戻れなくたって忘れないで。
เฮ้ยเรากดผิดอ่ะลบไม่เสร็จหมดเลยอ่ะ หนูได้ยินเสียงเพลงอ่ะ
ได้ยินเหมือนกัน
でも君。
อะไรนะ เฮ้ยหนูกดผิดติดลบข้อความหมดเลยอะ
เฮ้ยเมื่อกี้หนูอะไรในหัวปะ
เบอร์อะไรนะ
เบอร์ใคร เบอร์
ขาว
นี่เหรอ72463
ป้าป๋า
72463
นั่นเหลือมัน
โอเคเริ่มใหม่แล้วป้าป๋า
ได้เลย
ร่วมครับ
ไปเลยเอาตังค์ไปใช้วันละหมื่น
นายกหรือเปล่าไม่รู้
เช็ด
โยชิติดหรอ
เมื่อกี้นายกเพิ่งมาไม่ใช่เหรอ
ถ้าออกตำรวจนะ
เช
มาสนอ็
ด
มาแกล้ง
แกเปล่า
ไม่หนูจะมาหาทุกวันแหละ
โคตรแลนเหลือง
เดี๋ยวรีบไปดู
เพราะ
ครับ
รีบไปดู
แล้วใครเป็นป้าป๋าเอง
ลูกเขย
ถ้ามาหาทุกวัน
มาด่วนมาด่วนตีกัน
เออ
ใคร25
ฮะ
เจ๊เปล่า
อะไรนะ
ถ้าออกตำรวจไปก็มาหาป้า
ซอง
ได้ฮะ
ป๋า
แก๊สลูกซอง
โอเค
นี่ใครอ่ะ
นี่ไงมูโปหลาน
โอ้
หลานป้าป๋าเองมูโปนี่ลูก
<laughs> เลื่อนยศแล้วเป็นป้าป๋า
มาหน่อยมาหน่อยมาหน่อย
นี่ลูกลุง
ตีกันไอ้นี่เลยอ่ะ
อันนี้
<laughs> มันเปลี่ยนชื่อเบอร์ได้นะเอาเหรอไม่รู้อ่ะ
เสร็จแลนเหลืองหน่อยเร็ว
โอเคทำงานกัน
ไปกันค่ะ
อันนี้ไปกับเลเปล่า
ได้หนูไปกันเลย
ฟังถามเลเลย
เลี้ยวว่างอยู่แล้วสำหรับหนู
ได้กำลังไป
โอเคถามเลเอา
ไปเอาอีกศพหน่อยเร็วๆ
อุ้มสองศพยังไงอะ
ไปกับใคร
บื้อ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 
ชี้นิ้วก่อนเหรออุ้ม
เนี่ยไปกับ